ถ้าไม่เห็นใน TikTok ก็ไม่รู้เลยค่ะ ว่ามีที่แขวนแปรงสีฟันดีไซน์สวยแบบนี้ด้วย เป็นแบบติดผนังไม่ต้องเจาะรู ช่วยประหยัดพื้นที่ตรงอ่างล้างหน้า แถมยังทำความสะอาดได้สะดวก นอกจากนี้เขายังดีไซน์มาพร้อมกับแก้วน้ำ เมื่อใช้งานเสร็จสามารถคว่ำได้ทำให้ไม่เกิดน้ำขัง และลดการสะสมของแบคทีเรีย ตั้งแต่มีน้องทำให้ห้องน้ำดูเป็นระเบียบและดูสวยขึ้นด้วยค่ะ ถ้าอยากได้จิ้มตะกร้าด้านล่างรีบซื้อก่อนของจะหมดนะคะ ถ้าไม่เห็นใน TikTok ก็ไม่รู้เลยค่ะ ว่ามีที่แขวนแปรงสีฟันดีไซน์สวยแบบนี้ด้วย เป็นแบบติดผนังไม่ต้องเจาะรู ช่วยประหยัดพื้นที่ตรงอ่างล้างหน้า แถมยังทำความสะอาดได้สะดวก นอกจากนี้เขายังดีไซน์มาพร้อมกับแก้วน้ำ เมื่อใช้งานเสร็จสามารถคว่ำได้ทำให้ไม่เกิดน้ำขัง และลดการสะสมของแบคทีเรีย ตั้งแต่มีน้องทำให้ห้องน้ำดูเป็นระเบียบและดูสวยขึ้นด้วยค่ะ ถ้าอยากได้จิ้มตะกร้าด้านล่างรีบซื้อก่อนของจะหมดนะคะ
มาแล้วจ้า กล่องเก็บแปรงสีฟันพร้อมแก้วน้ำ สไตล์หรูหราหมาเห่า ติดตั้งง่าย ไม่ต้องเจาะผนัง อยากติดตรงไหนติดได้เลย สะดวกประหยัดเวลามากค่ะ ก่อนติดเช็ดกำแพงทุกครั้งนะคะ จะได้ติดแน่นติดทนค่ะ ไม่มีหล่นใส่หัวผัวที่